วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ประกาศว่าถ้าหากให้โหวตนายกรัฐมนตรีรอบสอง คะแนนไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ก็จะเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทย พรรคอันดับสองในการจัดตั้งรัฐบาลว่านายพิธาคงพูดไปตามระบอบ แต่ขอทำให้เต็มที่ก่อนในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้พรรคเพื่อไทยสนับสนุนเต็มที่ แต่ที่สุดแล้วผลจะเป็นอย่างไรคงต้องรอดู เมื่อถามว่าหากที่ประชุมวิปสามฝ่ายมองว่าการเสนอชื่อนายพิธาเป็นญัตติซ้ำขัดกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด นั้น นางสาวแพทองธารกล่าวว่า สิ่งที่เราเตรียมการคือการโหวตให้นายพิธา แต่หากจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรคณะกรรมการบริหารพรรคจะต้องมีการคุยกันก่อน ส่วนของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลทั้งสามคนได้พูดคุยกันหรือไม่ว่า เมื่อถึงเวลาพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารระบุว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเป็นที่ชัดเจน แต่เราต้องทำไปทีละขั้นตอน เมื่อถามย้ำว่าหากสวไม่เอาพรรคก้าวไกลแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีพรรคก้าวไกล นางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอให้กรรมการบริหารพรรคคุยกันก่อน เพราะเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก หากพูดอะไรออกไปตอนนี้ และตอนนี้ยังไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้ และยังไม่ได้วาง scenario แบบนั้น